อาชิครับ พบกับผมในโมดูลที่ ห้า นะครับ เรื่องของ global setting ตรงนี้นะครับผม ก็จะมีเป็นอันแรกเลยนะครับ email notification นะครับผม ก็ให้ท่านนะครับกลับมาที่เว็บ admin ตรงนี้นะครับ เว็บอีเมลนะครับ กดคลิกขวาครับ open new open link in new tab ตรงนี้นะครับ login อีเมลก่อนนะครับ ล็อกอินอีเมลแล้วกดล็อกอินนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอีเมลนะครับ ในการจองโรงแรมนะครับเอ่ออีเมล notification ก็คือว่าถ้ามีใครจองนะครับ ถ้ามีใครจองนะครับ อีเมลเนี่ยจะส่งทั้งจะส่งหาทั้งลูกค้าและจะส่งหาทั้งเรานะครับผมอีเมล notification ตรงนี้นะครับ ก็คือผมให้ส่งมาที่อีเมลตรงนี้นะครับผมอ่าผมจะลองจองดูนะครับ ยกยกตัวอย่างเอ่อยกตัวอย่างในการจองนะครับ สิบสามถึงยี่สิบ นะครับ กด search หนึ่งครั้งนะครับ ผมจองห้องเป็นห้องนี้นะครับหนึ่งห้องนะครับ กด continue นะครับ แล้วก็ผมใส่ เอ็ม อาร์ นะครับ ชื่ออาชินะครับอืม socialintegrated นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น สองศูนย์สี่ Bangkok Bangkok หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ Thailand นะครับ เบอร์โทรนะครับก็เป็นบวกหกหก เบอร์แฟลชก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็น พาสปอร์ตนะครับ อันนี้ผมใส่มั่วๆไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อีเมลของผมนะครับ จะเป็นอิสลีนะครับ สองสองห้าห้า at gmail dot com นะครับ password นะครับ password ของผมจะเป็น หนึ่งสองสามสี่ แล้วกันนะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ แล้วก็ผมจ่ายเงินโดย manual ก็คือว่า manual นี่คือผมจะไปจ่ายหน้า front end นะครับ แล้วก็ผมก็ติ๊กคำว่า agree with ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเขียนว่า nothing นะครับ ก็อันนี้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกด continue นะครับผม ตรงนี้ห้ามห้ามห้ามใส่บวกนะครับ ผมกด continue ได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเขียนขอบคุณนะครับ ตอนนี้การจองของคุณเนี่ยนะครับ ได้ confirm เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มี invoice เนี่ยส่งไปหาอีเมลของผมนะครับ ก็คือที่เมลที่ชื่อว่าอิสรีตะกี้นะครับ ผมก็กด back to home ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับระบบนะครับจะส่ง notification มาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกว่าเอ่อ customer ชื่ออะไรนะครับ วันจองว่าอะไรบ้าง วิธีการจ่ายเงินนะครับ transaction ไอ ดี ไม่มีเพราะว่าเพราะว่าเป็นการจองที่เรียกว่าอะไรดี เป็นการจองผ่าน front end นะครับ คือลูกค้าเนี่ยต้องเข้ามาที่หน้าโรงแรมเพื่อที่จะจ่ายเงินนะครับ แต่อันนี้เป็นลูกค้านะครับ อีเมลลูกค้าเนี่ยก็จะได้นะครับว่า ขอบคุณนะครับ การจองของคุณเนี่ยเสร็จแล้วในโรงแรมของเรานะครับ ก็จะมีว่าโรงแรมอะไรนะครับ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนะครับผม ก็อีเมล notification ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ booking engine on กับ off นะครับ on กับ off ก็จะเป็นในในเรื่องของถ้าสมมตินะครับ ตอนนี้นะครับ คุณไม่ต้องการที่จะให้ใคร booking ผ่านโรงแรมของคุณนะครับ ผมปรับเป็น off นะครับ กด submit หนึ่งครั้งนะครับ โทษนะครับ ตอนนี้หลุด ผมปรับเป็น off นะครับ ผมกด submit หนึ่งครั้งนะครับ สมมุติผมต้องการจะ book นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ระบบ booking ปิดแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้นะครับ ระบบ booking ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับโปรดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณกด on นะครับ ระบบ booking ก็จะกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนในเรื่องของ Hotel Time Zone นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ว่าต้องการที่จะให้เป็นโซนไหนนะครับ แล้วก็ minimum booking นะครับ กี่วันนะครับ กี่คืนนะครับ day format ก็คือว่าเวลาเราส่งเมลหาลูกค้านะครับ จะมี day format อยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือว่าอันนี้ขึ้นต้นด้วยเดือนวันปีนะครับ แต่ท่านจะเป็นเดือนเอ่อวันเดือนปี ก็ได้แล้วก็หรือหรือว่าจะเป็นเดือนวันปี แต่ว่าเป็นขีดก็ได้ แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านเปลี่ยนเนี่ย format ในการ confirm ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนเรื่อง lock เอ่อ room lock time นะครับ หมายความว่า สอง นาทีนะครับ หมายความว่าเวลาเนี่ยลูกค้า book เสร็จแล้วนะครับ จะมีเมลส่งไปหาลูกค้าถูกไหมครับ หลังจากลูกค้าได้เมล สอง นาทีเนี่ยนะครับ ห้องนั้นเนี่ยนะครับจะถูกล็อกทันทีนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นลูกค้าเนี่ยสามารถ book ได้ยาวที่สุดเนี่ยกี่ปีนะครับผม หนึ่ง ปี สอง ปีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องของ track ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณใส่เป็นศูนย์นะครับ ถ้าคุณใส่เป็นศูนย์นะครับ ก็จะเวลา book นะครับ จะไม่มีเขียนว่า track ในส่วนตรงนี้นะครับ สมมุติผมใส่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา book เนี่ยก็จะเสียเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ นะฮะ ส่วนเรื่อง invoice currency ตรงนี้นะครับ ก็ ให้เป็น default ไปแล้วกันนะครับ เป็น เป็น default ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด submit ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ มาดูที่ payment gateway นะฮะ payment gateway เนี่ยนะครับ จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ payment gateway นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบจ่ายเงินออนไลน์แล้วกันนะครับ payment gateway ก็ผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับ คือ payment gateway เนี่ยนะครับ จะมี ที่เขาฮิตๆกันเนี่ย จะมีอยู่ประมาณ ประมาณ สอง เจ้าครับ มี PayPal นะครับ กับมี two Checkout นะครับผม ส่วน Credit Card ตรงนี้ Arteris หรือว่าตรงนี้นะครับ เราคุณไม่ต้องสนใจนะครับ คุณสนใจแค่ PayPal Manual แล้วก็ two Checkout ตรงนี้นะครับ แต่โดยปกตินะครับ ผมจะใช้แค่ PayPal นะครับ กับ Manual นะครับ ก็ถ้าคุณมีอีเมล PayPal นะครับ ก็ใส่เมลของตัวเองลงไปนะครับ แล้วก็ Manual ตรงนี้ก็ก็คือว่าจ่ายเงินที่หน้า Front End นะครับผม PayPal ก็คือ ถ้าคุณ book นะครับ เช่นนะครับผม ผมใส่ PayPal ลงไปนะครับ กดอัปเดตลงไปนะครับ ผมมา ผม book หนึ่งห้องนะครับผม กด continue ต่อนะครับ ก็ตะกี้ผม book ไปแล้วนะครับ ผมสามารถที่จะล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะขึ้นมาเองนะครับ ผมจ่ายผ่าน PayPal นะครับ ระบบเนี่ยนะครับจะทำการไปข้างหน้า PayPal นะครับ เพื่อที่จะจ่ายเงิน เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ สามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าจ่ายเงินแล้วนะครับ ก็จะเข้าเงินนะครับ จะจะเข้าไปที่เมลอีเมลอันนี้นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถที่จะ book เป็น manual ได้เหมือนกัน book เป็น manual ก็ก่อนก่อนนั้นก่อนหน้านี้ที่ผมได้สาธิตให้ดูนะครับผมอีก สอง อันนะครับ เป็น email content นะครับ กับ Admin Menu Manager นะครับ email content นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่องของ email content นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับผม confirm email เนี่ย หมายความว่าถ้าคุณกดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ คุณคุณจะเห็นนะครับ confirmation of your successful booking in our hotel นะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนหัวเรื่องอีเมลได้นะครับผม ก็แล้วแต่คุณจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดอัปเดตนะครับผม แล้วก็ cancel อีเมลก็เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จนะครับ แล้วกดอัปเดตนะครับ cancel อีเมลนะครับทำยังไงนะครับ เช่นนะครับ คุณตะกี้นะตะกี้นี้นะครับ ผมจองไปแล้วถูกไหมครับ ผมมาที่กด Home ก่อนหนึ่งครั้งนะครับผม ผมต้องการจะ cancel คนนี้นะครับ ที่ชื่ออาชิ ก็คือผมเองนะครับผม ผมต้องการจะ cancel นะครับ ผมกดมาที่ view booking list นะครับ แล้วผมโทษครับ ผมกดมาที่ view booking list ตรงนี้นะครับ ถูกแล้วนะครับ แล้วผมไปที่ active booking นะฮะ แล้วก็กด submit หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือว่าคนนี้นะครับจองเข้ามาแล้วเรียบร้อยถูกไหมครับ แต่ผมต้องการจะ cancel นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยห้องมันเต็มนะครับ ผมก็กด cancel ตรงนี้ไปนะครับหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ cancel เสร็จแล้วนะครับ ระบบนะครับจะส่งอีเมลหาลูกค้านะครับว่าตอนนี้นะครับห้องตอนนี้เต็มนะครับ คือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนในเรื่องของอีเมลคอนเอ่อโทษนะครับอีเมล content ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือคุณอาจจะใส่ว่าตอนนี้ห้องเต็มนะครับ โปรดติดต่อที่จุดๆๆนะครับ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่เลยนะครับผม แต่โดยปกตินะครับ ผมแนะนำให้เป็นให้ให้เป็นภาษาอังกฤษแทนนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับมาที่ในเรื่องของ Setting Admin Menu Manager นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับคุณไม่ต้องมายุ่งอะไรนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของแท็บ Currency นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ คุณสามารถที่จะจัดการในเรื่องของ ในเรื่องของอ่า currency ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับโลกตลอดเวลานะครับ คุณไม่ต้องไปนั่งใส่นะครับ ว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนมันเท่าไหร่เหมือนกับ Booking เจ้าอื่นที่เขามีกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างช้านะครับผม ตอนนี้ระบบเรามันค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนในส่วนตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะใส่ได้หมด คือค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ผมจะใส่มาให้ให้นะครับ ยี่สิบสอง สกุลเงินนะครับผม แต่คุณสามารถที่จะลบออกได้นะครับ สมมติ สมมติผมลบ อ่า ผมลบ เอ ยู ดี ไปนะครับ ออสเตรเลียนะครับ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมลบออกไปนะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้มี เอ ยู ดี อยู่ถูกไหมครับ ผมกด refresh ใหม่หนึ่งครั้งนะครับผม ค่าตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่มี เอ ยู ดี แล้วนะครับ สมมุติผมต้องการจะเพิ่ม currency เข้ามานะครับ เป็น เอ ยู ดี นะครับ ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็กด submit หนึ่งครั้งนะฮะ ก็ผม refresh หน้านี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับว่ามันจะมี เอ ยู ดี ขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเค ก็คุณสามารถเซตตั้งค่านะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย เวลากดเวลาลูกค้าเนี่ยเข้ามาจองโรงแรมนะครับ สามารถจะให้มันเป็น ยู เอส ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นไทยบาทก็ได้นะครับผม ถ้าต้องการให้เป็นไทยบาทนะครับ ก็กด edit ตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น default กด submit หนึ่งครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะตั้งอันไหนให้เป็น default นะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นไทยไทยบาทนะครับ แต่โดยปกตินะครับ ผมแนะนำให้เป็น ยู เอส มากกว่านะครับผม เพราะว่าคนต่างชาติจะเยอะกว่านะครับ โดยปกตินะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มาที่ในเรื่องของ Language Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรนะครับ เพราะว่าถ้ายุ่งแล้วอาจจะพังได้นะครับผม ก็เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ ผมจะสอนวิธีการใช้ Booking Manager ในส่วนตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ